อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ เจอกันกับหนูจิดาภาในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะหนูจะมาแชร์วิธีการใช้ใบตำลึงรักษาฝ้านะคะ ทุกคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ หนูหน้าดีทำไมต้องรักษาฝ้า หนูไม่ได้หน้าดีจริงค่ะ หนูมีปัญหาผิวหน้าเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวต้องเท้าความก่อนนิดนึง เผื่อว่าทุกคนจะมีสาเหตุเดียวกันนะคะ คืออย่างนี้ นัวนะคะ มีฝ้า มีกระบริเวณจมูก หนูคิดนิดนึงนะคะว่าหนูดูแลผิวค่อนข้างจะถือว่าดีเลยนะ เลี่ยงแดดแบบมากๆ ทาครีมกันแดดแบบบ่อย บำรุงผิวมาร์กหน้าอะไรต่างๆนานา เยอะมากๆนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยคือมันเป็นอะไรที่ควบคุมไม่ได้ ไม่รู้ว่าทำไม มันอาจจะเป็นเพราะอันนี้หนูคิดเองความคิดเห็นส่วนตัว เพราะการที่หนูฝังยา คุมกำเนิดไว้ที่แขนหรือเปล่าเนาะ มันทำให้สภาพผิวของหนูนั้นเปลี่ยนไปค่อนข้างจะมากนะคะ ฮอร์โมนต่างๆมันก็ เปลี่ยนไปอะ ฮอร์โมนต่างๆเรารู้สึกตัวเองเลยว่ามันเปลี่ยนไปเนาะ นี่อาจจะเป็นสาเหตุของหนูนะคะ ซึ่งบางที ฝ้ากระที่ขึ้นของหนูตรงเนี้ยมันไม่ใช่ฝ้ากระแดดนะ อาจจะเป็นฝ้ากระฮอร์โมน คือที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย คืออยากจะบอกว่า ฝ้าแต่ละชนิดมันไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะหนูจะมาแชร์วิธีการรักษาฝ้าด้วยใบตำลึงนะคะ แล้วก็มีทริคนิดนึงค่ะอันนี้เป็นทริคโบราณค่ะทุกคนค่ะ เวลาจะเลือกใช้ใบตำลึง ใบตำลึงเขาจะมี2แบบนะทุกคน ไม่ใช่ว่ามีแบบเดียว คือต้นหนึ่งจะใช้อะไรก็ได้ ไม่ใช่นะ หน้าหายแล้วทุกความเชื่อเราเอาหมดนะคะ อ่ะ มาดู ใบตำลึง2ใบนี้แตกต่างกันยังไงคะทุกคนพอจะรู้ไหมเอ่ย อ่ะมันเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะทุกคน ตัวผู้เนี่ยมันจะมีหยักเยอะกว่า นี่ ส่วนตัวเมียจะมีหยักน้อยกว่า และเวลาเราใช้มาร์กหน้าหรือว่าใช้ทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราต้องใช้ใบตัวเมีย เขาบอกว่าใบตัวเมียมันจะมีสารอาหารเยอะมากกว่าใบตัวผู้ นี่ลักษณะมันจะมีความแตกต่างกันทุกคน ก่อนที่เราจะเริ่มมาร์กหน้านะคะ หนูจะนำใบตำลึงนะคะ ไปปั่นนะคะ โอเค นี่คือใบตำลึงที่หนูได้มานะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นหนูจะต้องเลือกว่าตัวผู้ตัวเมียก่อนนะคะ นี่มันจะหยักน้อยนะคะ ตัวเมีย เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยทุกคน นี่ตัวผู้ตัวเมีย เดี๋ยวหนูจะเลือกสัก 4-5 ใบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้ก็ทุกคนก็สามารถใช้แบบตัวผู้หมดเลย หรือว่าปนกันก็ได้นะคะ อันนี้คือไม่ได้ซีเรียส แต่ว่าหนูก็แบบมาแชร์วิธีแค่นั้นเองนะคะ เนี่ย ดูใบตัวผู้แบบใหญ่ๆมันก็จะหยักเยอะทุกคน เนี่ย หยักเยอะมาก ส่วนเนี่ยใบตัวเมียมันก็จะน้อยๆแบบหม่นๆสวยๆเนี่ย โอเคนะคะเดี๋ยวหนูจะเอาไปปั่นก่อนนะคะเวลาหนูปั่นนะคะหนูจะพยายามจะไม่ใส่น้ำเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันปั่นยากเกินไปหนูก็จะเติมน้ำเล็กน้อยนะคะ นี่นะคะทุกคน เราจะใช้วิธีการฉีก น่าต้องเติมน้ำแหละเพราะว่าดูแล้วแบบน่าจะปั่นยากอยู่ ดูทรงแล้ว หรือว่าเราจะใส่ส่วนผสมอื่นลงไปเลยดีใส่ส่วนผสมอื่นเลยดีกว่านะคะมันจะได้ปั่นทีเดียวเนาะ ส่วนผสมอีกอย่างนะคะก็คือข้าวค่ะหนูใส่น้ำมาในข้าวแล้วนะคะ แค่นี้เลยแล้วก็เราไปปั่นกันค่ะ ปั่นมาได้แล้ว หน้าตาจะแบบนี้ แรงสวยมากหน้ามาร์กมากทุกคน นี่เลยเดี๋ยวเราจะมาร์กกับถ้วยนี้เลยนะคะ นี่คือครีมที่หนูเลือกใช้หลังจากที่มาร์กหน้าเสร็จนะคะก็คือครีม Zolution Melasma Clear Cream Extra สูตรเข้มข้นนะคะครีมตัวนี้สามารถลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำบนผิวหน้าให้ผิวหน้ามีความกระจ่างใสได้อย่างเป็นธรรมชาตินะคะ วันนี้หนูไปก่อนแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ